สิบสาม ปีมีสัญญาปัจจุบันอยู่กับลินจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และแน่นอนว่าค่าตัวของเขาต้องไม่ธรรมดาอย่างน้อยคงต้องควักกระเป๋าประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ เชอวาลิเย่ถูกยกให้เป็นทายาทคนต่อไปแทนไมเมยองมือหนึ่งคนปัจจุบันทีมชาติฝรั่งเศสและแน่นอนว่าฟอร์มแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักทัพตราไก่ในอนาคต สี่ ดิเอโก้ คอสตา หนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องเพราะฟอร์มการเล่นที่เหนียวหนึบของดิเอโก้ คอสตาทำให้เขาเป็นที่สนใจจากผีแดงมาตลอด นายทวารมือหนึ่งของ เอฟ ซี ปอร์โต้ฟอร์มโดดเด่นทั้งการเซฟประตูและความสามารถในการใช้เท้าเล่นบอล นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแมนยูไนเต็ดอยากได้ตัวเขามาทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งของทีม ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเจ้าตัวแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปเล่นกับแมนยูเพราะมองว่านี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษและเป็นทีมที่ตามเชียร์มาตั้งแต่เยาว์วัย ดังนั้นหากได้ย้ายไปเล่นให้กับพวกเขาคงเปรียบเสมือนฝันเป็นจริง ผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสมีค่าฉีกสัญญาประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ดังนั้นคอสตาเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างแพงที่สุดสำหรับลิสต์รายชื่อนายทวารที่พวกเขาต้องการ ห้า เซนเน่ลัมเมน สำหรับเซนเน่ลัมเมนเป็นอีกหนึ่งนายทวารที่ผลงานน่าประทับใจและมีหลายทีมอยากได้ตัวไปร่วมทัพแม้ว่าเขาจะทำหน้าที่ให้กับรอยัลอันเวิร์ปเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด เกมเท่านั้น ผลงานที่โดดเด่นทำให้นายทวารวัย ยี่สิบสอง ปีถูกเรียกตัวติดทีมชาติเบลเยียมเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและสไตล์การจ่ายบอลรวมทั้งความสามารถในการครองบอลทำให้เขาเป็นผู้รักษาประตูแบบกวาดิโอลาสไตล์ที่เหมาะสม ในช่วงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองไปเฝ้าจับตาเช็คฟอร์มลัมเมนมาตลอดและมองว่านี่คือผู้รักษาประตูที่สามารถพัฒนาฝีมือให้เหนียวหนึบได้ยิ่งกว่านี้ในอนาคต ทั้งนี้คาดว่าลัมเมนน่าจะมีค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์แต่กระนั้นผีแดงคงต้องแย่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เล็งอยู่เหมือนกัน